สวัสดีปีใหม่ ประชาชนชาวไทย และพี่น้องสปป.ลาวพี่น้องกัมพูชา พี่น้องพม่า และพี่น้อง ชาวไทยที่อยู่ทั่วโลก ที่เคารพอย่างสูงครับ วันนี้เป็นวันปีใหม่ไทย เป็นวันตรุษสงกรานต์ครับเป็นวันสงกรานต์ เคารพ ไปขอพรจากผู้หลักผู้ใหญ่ รำลึกถึงบรรพบุรุษบิดามารดาผู้ล่วงลับ ปีนี้ สงกรานต์บ้านเรา ไปไหนไม่ได้ครับภายใต้วิกฤตการณ์ของ covid-19 ออกจากบ้านไม่ได้เล่นสงกรานต์การสาดน้ำกันหรือทำประเพณีแบบเดิมๆไม่ได้ครับไม่เป็นไร ถือเอาจิตใจส่งความปรารถนาดีไปหาทุกๆท่านนะครับไปหาทุกๆท่าน โดยเฉพาะผมวันนี้ผมคิดถึงคุณพ่อคุณแม่ครับ คุณพ่อคุณแม่คุณพ่อทองปักเพียงเกตอดีตสสจังหวัดขอนแก่น คุณแม่ไกวแก้วเพียงเกต ซึ่งเป็นบิดามารดาพ่อแม่ของผมได้เสียชีวิตไปนานแล้วครับ คิดถึงท่านครับ ก็ได้แต่ คิดถึง ความดีความงามผู้ให้กำเนิด ให้ชีวิตแก่เรา ผมมีพี่ชายอีกคนหนึ่งครับ พี่อดิศักดิ์พี่พี่ตึงอดิศักดิ์เพียงเกตครับ เสียชีวิตด้วยโรคบาดทะยักแต่ตอนเด็กๆนะครับตอนที่ผมยังอยู่ป สอง ป สาม ซะด้วยซ้ำไป และเสียชีวิตอีกหนึ่งคนคือ คุณอดิศรหรือน้องเตี้ยมครับ เตี้ยม นายอดิศรเพียงเกต นักศึกษารามคำแหงนิติศาสตร์ปีสองครับเสียสละชีวิต อยู่ที่ แนวรบจังหวัดน่านนะครับในภูผาของจังหวัดน่าน ในฐานะที่เป็นสหายของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย ครับเรา มีคนที่สูญเสียเราก็ในวาระสงกรานต์ ถ้าเป็นปกติก็คงจะได้ไปสงกระดูกสงน้ำ ไปตามธาตุอนุ อนุสรณ์สถานต่างๆที่บรรพบุรุษ ของเราได้อยู่นะครับ ธาตุของพ่อของแม่ผมอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นวันนี้ก็ไม่ได้กลับครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับผ่านพ้นภัยวิกฤต โควิดไปให้ได้ครับ เพราะโรคโควิดนี่มันโอ้โห มันระบาด ไปทั่วโลกจริงๆจน ไอ เอ็ม เอฟ ครับกองทุนการเงินระหว่างประเทศ ออกมายอมรับเลยว่าโอ้โหมันร้ายแรงจริงๆมีผลกระทบต่อชาวโลกทั้งหมด ร้ายแรงในรอบร้อยปีแล้วนะครับ ในรอบร้อยเกือบจะร้อยปี นับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่หนึ่งหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง หนึ่งเก้าสองเก้าเป็นต้นมา ไม่มีเหตุการณ์ใดร้ายแรงเท่ากันลักษณะอย่างนี้ครับ จะทำให้เศรษฐกิจของโลกพังพินาศ จะทำให้เศรษฐกิจของโลกถดถอยอย่างเลวร้ายที่สุดครับ มีผลกระทบต่อกัน มันเป็นสงครามโรคระบาดที่แพร่ขยายสร้างความเสียหายให้แก่มนุษยชาติครับจน ไอ เอ็ม เอฟ มาออกมายอมรับ โดยเฉพาะยกตัวอย่างที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเดี๋ยวนี้ตามีติดโรคพุ่งขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับ ตายมาสอง สองหมื่นกว่าคนแล้วอเมริกา พลเมืองสองร้อยกว่าล้านครับ ตายมาเป็นอันดับหนึ่ง วิกฤตของโควิดคราวนี้นะครับ อเมริกา จะตกงาน จะตกงานถึง สิบหกจุดแปด ล้านคนหรือ สิบเจ็ด ล้านคนครับ สหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นประเทศอันดับหนึ่งของโลกนะครับ ด้านเศรษฐกิจ สำหรับประเทศไทยของเราพลเมืองประมาณเจ็ดสิบล้าน วิกฤตโควิด สิบเก้า เที่ยวนี้จะทำให้คนไทยตกงานถึง หกจุดแปด ล้านหรือประมาณ เจ็ด ล้านคนครับ โอ้โหมันน่าตกใจจริงๆเพราะฉะนั้นรัฐบาลชุดนี้ครับท่านเป็นรัฐบาลที่ต้องมาแบกภาระ วิกฤตของชาติ จนประกาศเป็นวาระของชาติครับโควิด สิบเก้า ท่านต้องทำให้เศรษฐกิจของประเทศไทย ไม่ใช่ตกอยู่ในภาวะที่ล้มเหลว ต้องทำให้เศรษฐกิจของประเทศไทย ฟื้นคืนตัวอย่างรวดเร็วเป็นปกติอย่างรวดเร็ว เงินต่างๆที่ท่านจะหามาโดยการกู้ หนึ่งจุดเก้า ล้านล้าน หรือไปหักตัดทอนจากงบประมาณประจำของกระทรวงทบวงกรมต่างๆรีบแก้ไขครับพยุงฐานะ เศรษฐกิจรายย่อย พยุงฐานะครอบครัว พยุงฐานะ เยียวยาคนที่ตกงานให้เขามีลมหายใจ เข้าออกในด้านมีเงินมีทองใช้จับจ่ายใช้สอยครับ ไม่ต้องไปหวงเงินเพราะเงินนั้นคือเงินภาษีอากรของพี่น้องประชาชน ประชาชนต้องได้รับ การบริการจากรัฐเสมอภาคกันนะครับเสมอภาคกัน ไม่ใช่คนนี้ได้คนนี้ไม่ได้ ฝนตกต้องทั่วฟ้าประชาชนไม่ใช่ขอทาน รัฐบาลต้องรีบเร่งที่สุด มีตัวอย่าง หลายตัวอย่างจากต่างประเทศประเทศอังกฤษครับเขาช่วยคนตกงานเงินเดือน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของเราเนี่ยยุ่งยากเดี๋ยวโรงงานไอ้คนงานในระบบไม่ไม่คนงานในระบบกับภาคเกษตรกรเกษตรกรรมต่างๆรีบจัดการครับ เศรษฐกิจ ที่จะถดถอยในอนาคตจะรีบแข็งแข็งแรงให้ทันท่วงทีครับ เราต้องใช้เงินของเราที่มีอยู่มาใช้เพื่อความ อยู่รอดของชาติบ้านเมือง covid-19 ไม่มีใครปรารถนาอยากจะให้อยู่นะครับ อยากจะให้มี ได้ทราบข่าวว่าคนเป็นแล้วกลับมาเป็นอีกครับ ให้ระวังกัน สงกรานต์ปีนี้ไม่ดื่มเหล้าเมาสุรา ก็ลดอัตราการตาย การบาดเจ็บจากการขี่มอเตอร์ไซค์หรืออุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเป็นประจำของสงกรานต์ สงกรานต์วันนี้ถนนโล่งครับ ไม่มีใครออกไปไหนเพราะอยู่ในเคอร์ฟิวทั่วประเทศ ถ้าพูดอีกแง่หนึ่งก็ประหยัดชีวิตมนุษย์ไม่รู้กี่ร้อยกี่พันคนที่จะเกิดขึ้นจากอุบัติเหตุที่เกิดจากการดื่มสุรา หรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ต่างๆ ต้องป้องกันตนเองนะครับ อัตหิอัตโนนาโถผมยึดมั่นอยู่เสมอ ไม่มีใครมาช่วยเราได้นอกจากตัวเราเองครับ อาบน้ำล้างมือ ล้างมือด้วยเจลล้างมือด้วยสบู่ ใส่หน้ากากอนามัยออกไปข้างนอกอย่าไปถ้าไม่จำเป็นอย่าไปในคนในสถานที่ที่มีคนมากๆพยายามหลีกเลี่ยงครับการนั่งสังสรรค์ไม่สาดน้ำแต่ยังนั่งสังสรรค์แอบซื้อสุรายาเมากักตุนไว้ก็ระวังนะครับมีโอกาสแพร่เชื้อเพราะเชื้อนี้เชื้อเชื้อเชื้อของโควิดครับก็ประทานโทษครับมันรวดเร็วจริงๆนะครับมันไปกินตับ ไม่ใช่มันมากินปอดหากินปอดบ้านเฮาว่าหากินปอดนี่แหละครับ หากินปอด เอานะ รัฐบาลเอ๋ยรัฐบาลแม้แม้คุณ ในทางการเมืองเนี่ยผมยอมรับคุณไม่ได้เพราะคุณไม่ได้อันดับหนึ่งในการเลือกตั้งครั้งที่แล้วครับพรรคพลังประชารัฐไม่ได้อันดับหนึ่งแต่ยังหน้าด้านเป็นรัฐบาลแต่เมื่อเมื่อถึงขั้นนี้แล้ว เราก็รวมเป็นหนึ่งเดียวครับแก้ปัญหาโควิดให้ได้นะครับ ครับในวาระดิถีขึ้นปีใหม่วันสงกรานต์นะครับ ขอให้ท่านมีความสุขความเจริญมีสุขภาพแข็งแรง เอาชนะโรคภัย ศัตรูร่วมกันของเราคือ covid-19 ไปให้ได้ มีความสุข ตามอัตภาพตามศักยภาพที่ตนเองมีครับขอให้แข็งแรงนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ